สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Win Win Channel กลับมาอีกครั้งกับนิยายจีนเรื่อง Advent of the archmage ตอนที่ 6 ภารกิจหรือเอาตัวรอด มีนักเวทอยู่สองประเภท 1. คือนักเวทสายวิชาการ นักเวทสายดังกล่าวนั้นคือผู้ที่มีความเข้าใจการทำงานของเวทอย่างลึกซึ้ง โดยปกติพวกเขาจะร่ายเวทได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก แต่พวกเขาไม่ใช่นักต่อสู้ ดังนั้นเมื่ออยู่ภายใต้แรงกดดัน พวกเขาจึงมักจะทำผิดพลาดทุกรูปแบบ โชคไม่ดีที่อาจารย์ผู้สอนเวทมนตร์ของสถาบันเวทมนตร์ระดับต้นเฟลมมิ่งทุกคนนั้นเป็นเพียงแค่นักเวทสายเวทวิชาการ ลิงค์เห็นศพของแกนอยู่หนึ่งในห้องพักพวกนี้ ศพของเขานอนอยู่บนพื้น มีเลือดไหลเจิ่งนองกลางหน้าอกของเขา เห็นได้ชัดว่าแกนตื่นขึ้นมาแล้วตอนที่เขาถูกฆ่า ที่พื้นนั้นเรียงรายไปด้วยซากศพ อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดของพวกเขา ลิงค์พยายามกลั้นใจของตัวเองไม่ให้อ้วกออกมา สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับเขาก็คือ การที่ถึงแม้ว่าใบหน้าของเซลีนจะยังคงซีดเผือดอยู่ แต่มันก็ได้คืนสภาพมาเป็นความใจเย็นตามปกติอย่างมาก มันดูเหมือนว่าจิตวิญญาณของหญิงสาวและสปิริตนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าภาพลักษณ์ที่ละเอียดอ่อนของเธอ เมื่อเขาได้เห็นคทาเวทตกอยู่บนพื้น ลิงค์ได้หยิบมันขึ้นมา จากนั้นเขาก็ส่งมันให้กับเซลีน รับไป เซลีนพยักหน้าและรับคทาไปจากนั้นเธอก็หายใจเข้าไปเต็มปอดและพยายามที่จะร่ายบอลเพลิง เธอใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการร่ายมันออกมา ไม่เลวนี่ ลิงยกย่องเธอ มันเป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเวทฝึกหัดทั่วๆไป ยังห่างฉันจากนายอีกเยอะ เซลีนยิ้มออกมาอ่อนๆ ดูเหมือนว่าเธอจะสบายใจมากขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ พวกเขาทั้งสองเดินลงบันไดไป ในห้องโถงชั้นแรก พวกเขาเห็นศพของมาดามแฟร์แฟกซ์ เธอนอนตายด้วยดวงตาที่เปิดกว้าง และมีธนูปักอยู่ที่อกของเธอ เขาถอนหายใจออกมา จากนั้นลิงก็เดินผ่านศพของหญิงชราคนนี้และมุ่งหน้าออกจากหอของนักเวทฝึกหัด ขณะที่เขาเดินไปทางทางออก ข้อความที่ดึงดูดสายตาก็ได้ปรากฏขึ้นมาในหัวของเขา ส่วนที่สองของภารกิจ หยุดสัญญาณ รายละเอียด ทำลายหอคอยวาร์ปของสถาบันนักเวท หยุดดาร์กเอลฟ์จากการใช้หอคอยวาร์ปเพื่อติดต่อกับกองทัพดาร์กเอลฟ์ที่อยู่นอกเมือง รางวัล 20 โอมนิพอยต์ พอได้เห็นมัน ลิงหัวเราะออกมาอย่างเจ็บปวดอยู่ข้างใน รางวัลคือ 20 โอมนิพอยต์ ซึ่งเป็นรางวัลที่สูงมาก แต่เขาต้องการหนีโดยการใช้ประตูวาร์ปที่หอคอย ถ้าเขาทำลายมัน แล้วเขาจะหนียังไงล่ะ ช่างมันเถอะ ลิงคิด ฉันจะจัดการกับมันเมื่อถึงเวลา ก่อนอื่นไปที่หอคอยวาร์ปก่อนดีกว่า ในส่วนของภารกิจ ฉันจะรับมันเอาไว้ก่อน แต่ฉันจะยกเลิกมันถ้าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย ค่าโอมนิเป็นสิ่งที่สำคัญก็จริง แต่ชีวิตของเขาสำคัญยิ่งกว่า เขาต้องปฏิบัติการอย่างชาญฉลาด หลังจากที่พิจารณามันผ่านๆ ลิงก็ได้เลือกที่จะรับภารกิจเอาไว้ จากนั้นเขาก็เดินอย่างเมื่อยล้าไปกับเซลีน เสียงของการต่อสู้จากด้านนอกได้เงียบลง อาจารย์สอนเวทมนต์นั้นไม่ค่อยชำนาญทักษะด้านการต่อสู้เท่าไหร่ บวกกับข้อเสียเปรียบเรื่องจำนวนและการถูกดักโจมตีอย่างกะทันหัน ทำให้พวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้กับพวกดาร์กเอลฟ์นักฆ่าที่ถูกฝึกมาอย่างดี ที่ทางออกของหอพักนักเวทฝึกหัด ลิงได้แตะเบาๆที่เซลีน และตัวเขาด้วยคทาเวทมนต์ของเขา เขาร่ายเวทหายตัวระดับต้นขึ้นมาสองครั้ง หายตัวระดับต้น เลเวล 0เวทมนต์ ผล ปกปิดผู้ใช้ไว้ด้วยความมืดมิด จะส่งผลได้อย่างดีมากๆเมื่อซ่อนเร้นอยู่ในความมืด ผู้ใช้ต้องระวังแสงสว่าง นี่เป็นเวทหายตัวที่พื้นฐานที่สุด เพราะมันไม่สามารถกลบเสียงฝีเท้าและกลิ่นได้ จึงทำให้แสงสว่างและหมานักล่าตรวจจับมันได้อย่างง่ายดาย แต่ในค่ำคืนนี้มันก็เพียงพอแล้ว ตามฉันมาใกล้ๆนะ ลิงกล่าว พร้อมกับก้าวเข้าไปในความมืดเป็นคนแรก คอยนำทางตรงไปยังหอคอยวาร์ป ส่วนเซลีนก็คอยเดินตามหลังเขาไปอย่างใกล้ชิด ไม่ไกลจากหอพักนักเวทฝึกหัดมากนัก คือสวนสตาร์ลี่ของสถาบันนักเวท ดอกไม้จากทุกฤดูกาลบานสะพรั่งอยู่ภายใต้การหล่อเลี้ยงของมานา ดอกโบตั๋น กุหลาบ และทิวลิป ที่สวนแห่งนี้มีดอกไม้ทุกๆชนิดที่ผู้คนสามารถคิดได้ มันคือสถานที่ที่สวยงามอย่างมาก นั่นคุณกัสนี่ เซลีนพูดออกมาเบาๆ คุณการ์ด นักลวงตาระดับสาม ทักษะการแปรสภาพเวทมนตร์ของเขาแทบไม่สร้างอันตรายอะไรในการสู้รบ ลูกธนูได้ฝังลึกลงไปในหลังของเขา เห็นได้ชัดว่าภาพลวงตาของเขาไม่สามารถหลอกพวกดาร์กเอลฟ์ได้ ลิงค์ได้เตรียมตัวมาสำหรับเรื่องนี้แล้ว หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้น เขารู้ว่าพวกเขาจะได้เห็นศพของเหล่าอาจารย์เวทมนตร์นอนเรียงรายอยู่เบื้องหน้าของพวกเขา และนี่ยังเป็นแค่บทนำของการสังหารหมู่ที่เมืองแกสโตน ขณะที่เขาคิด หลังจากนั้นไม่นานนัก พวกเขาก็ได้เจอร่างของครูสาวแสนสวย เวล่า เธอใส่เพียงแค่ชุดนอนผ้าแพรบางๆเท่านั้น ดูเหมือนว่าเธอจะพยายามหนีออกจากห้องของเธออย่างเร่งรีบ หลังจากที่ได้ยินเสียงความวุ่นวาย แต่พวกดาร์กเอลฟ์ได้จับตัวเธอไว้ก่อน พวกดาร์กเอลฟ์ไม่ได้ซาบซึ้งกับความงามของเธอ ที่ท้องอันแบนราบของเธอมีแผลถูกแทงอยู่ ร่างของเธอนอนงอตัวอยู่บนพื้น เธอยังคงมีชีวิตและหายใจอยู่ เลือดได้ไหลออกมาจากบาดแผลในช่องท้องของเธอ ชุดนอนของเธอชโลมไปด้วยเลือด มันดูไม่แตกต่างจากเสน่ห์ชวนมองของกุหลาบแดงเมื่อแรกเห็น ราวกับว่าได้ยินเสียงของพวกเขา ดวงตาที่งดงามของเธอได้จ้องมายังแหล่งที่มาของเสียง เรืองแสงออกมาอย่างแปลกประหลาดด้วยความต้องการมีชีวิตอยู่อย่างแรงกล้า เธอยังคงเป็นสาวที่อายุน้อยกว่า30 ปี ด้วยพรสวรรค์ด้านเวทมนตร์ที่แข็งแกร่งของเธอ เธอจึงได้เป็นคนเจอร์นอลเลเวล 2 อนาคตของเธอนั้นมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จอย่างมาก และความสวยของเธอก็ยังเป็นที่รู้จักกันดีทั้งสถาบัน เธอยังไม่อยากตาย ชีวิตของเธอเพิ่งจะเริ่มต้นเองนะ แต่อาการบาดเจ็บของเธอก็สาหัสมาก ไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้ ลิงรู้สึกหมดหนทาง การได้เห็นพวกซากศพมันก็เรื่องหนึ่ง แต่การได้เห็นคนที่อยู่สุดขอบของความเป็นความตายนั้นเป็นเรื่องที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นอาจารย์ที่รักยิ่งของทุกๆคนกำลังดิ้นรนเพื่อจะมีชีวิตอยู่ เรื่องนี้มันมากเกินไป รูม่านตาของลิงแคบลง และมือที่จับเซลินไว้ก็แน่นขึ้น ในขณะนั้นมันได้ตอกใส่เขาอย่างกระทันหันว่า เขาไม่มีทางย้อนกลับไปที่โลกได้อีกแล้ว ในอนาคตเขาจะเป็นเพียงแค่หนึ่งในสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนในโลกแห่งฟิลูแมน ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดจากความมืดมิด ฉันไม่ใช่แค่ผู้เล่นในเกมที่ทำได้แค่เฝ้ามองจากขอบสนามอีกต่อไป ฉันเป็นหนึ่งในพวกเขา เขาเสียเปรียบจากเทพแห่งแสงจริงๆ เซลีนสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของลิง เธอใจเย็นยิ่งกว่าเขาในตอนนี้ จากนั้นเธอก็ตีมือของเขาเบาๆ และถอนหายใจออกมา เธอบาดเจ็บหนักเกินไป พวกเราช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอก ลิงพยักหน้าด้วยหัวใจที่หนักหน่วง จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปหาครูสาว เขาหยิบคทาของเขาขึ้นมาแล้วใช้สองมานา เพื่อร่ายเวทหลับใส่เธอ เขาไม่สามารถช่วยเธอได้ แต่อย่างน้อยเขาก็สามารถทำให้เธอจากไปอย่างสงบได้ ภายใต้เวทหลับใหล เวล่าค่อยๆปิดตาของเธอลงอย่างช้าๆ แล้วร่างกายของเธอก็หยุดนิ่ง ในอีกไม่กี่ก้าวต่อมา พวกเขาก็ได้เห็นผู้เฒ่าวิลสัน หัวของเขาถูกสับในฉับเดียว มันวางอยู่ห่างจากร่างกายของเขาประมาณ10 ฟุต พวกเขาทุกคนต่างก็เป็นคนดี เมื่อได้เห็นพวกเขา ลิงรู้สึกได้ถึงความจริงที่โหดร้ายของสงครามระหว่างแสงสว่างและความมืด สงครามก็เป็นเหมือนกับเคียวที่คอยพรากชีวิตของพวกเขา มืดมนอะไรอย่างนี้ ช่างเป็นโลกที่น่าสยดสยองจริงๆ ลิงรู้สึกโศกเศร้าในหัวใจของเขา และถอนหายใจออกมายาวๆ เฮ้อ ถัดจากสวนคือป่าขนาดเล็ก มีต้นไม้อยู่เพียงไม่กี่ต้นข้างในนั้น แต่พวกมันมีขนาดใหญ่มาก แต่ละต้นมีอายุมากกว่า200 ปี มีเส้นทางเล็กๆเจาะผ่านเข้าไปในป่าด้วยแสงของโคมไฟถนน ซึ่งทำให้ดูเหมือนพวกเอลฟ์ระดับสูง ที่นี่เป็นสถานที่ที่นิยมกันในการนัดพบสำหรับคู่รักของสถาบันเวทมนต์ แต่ขณะที่ลิงเดินผ่านป่าไป เขาก็ได้พบกับหกศพนอนเรียงรายอยู่ตามทาง ทั้งหมดนั้นคือคู่รักที่นัดพบกันในค่ำคืนนี้ คืนนี้ป่าแห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนสุดท้ายสำหรับคู่รักพวกนี้ ดาร์กเอลฟ์พวกนี้ช่างเป็นพวกที่น่ารังเกียจที่นรกส่งมาจริงๆ ใบหน้าของเซลีนเต็มไปด้วยความรังเกียจ ลิงหยุดเดินกระทันหัน เขาก้าวถอยหลังไปและดึงเซลีนเข้ามาในอ้อมแขนของเขา และมือใหญ่ๆก็ได้ปิดปากของเธอเอาไว้ขณะที่เขาพาเธอไปที่หลังต้นไม้เก่าแก่ต้นหนึ่ง ดวงตาที่สวยงามของเซลีนสั่นระรัว แต่เธอไม่ได้พูดอะไรออกมา หลังจากนั้นครู่หนึ่ง พวกเขาก็ได้เห็นพวกดาร์กเอลฟ์วิ่งผ่านพวกเขาไปทางหอพักนักเวทฝึกหัด มีนักเวทฝึกหัดอยู่ในหอพักอย่างน้อย30 คน ดาร์กเอลฟ์พวกนี้กำลังจะไปกำจัดพวกเขา เซลีนถามด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ลิง พวกเราจะไปช่วยพวกเขาไหม ลิงส่ายหัวของเขาเล็กน้อย เขาไม่สามารถทำได้ เซลีนเข้าใจความรู้สึกของเขา แล้วดวงตาที่สดใสของเธอก็เต้นระรัว ถ้างั้นนายช่วยฉันไว้ทำไม เซลีนถาม ลิงหยุดไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบคำถาม ก็พวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ คำตอบที่คาดไม่ถึงของเขาทำให้ดวงตาของสาวน้อยสว่างขึ้นมา นายเป็นเพื่อนที่ดีจัง ฉันขอถามอะไรนายหน่อยได้ไหม เซลีนถาม ว่ามา ลิงตอบ นายเรียนเวทมนต์มากมายขนาดนี้ในเวลาอันสั้นแบบนี้ได้ยังไง แล้วใช้พวกมันได้อย่างคล่องแคล่วขนาดนี้ได้ยังไง ดวงตาของเธอลุกไหม้ด้วยความอยากรู้อยากเห็น คือว่า บางทีเธออาจจะคิดว่ามันเป็นการเปิดเผยจากพระเจ้าก็ได้นะ ตอนที่ฉันตื่นขึ้นมา บางสิ่งบางอย่างได้เข้ามาอยู่ในหัวของฉัน ลิงตอบกลับไปด้วยการพูดอย่างอ้อมแอ้ม อ๋อ อย่างนั้นเหรอ เซลีนไม่ได้เซ้าซี้มากไปกว่านี้ เธอชี้ไปที่หอคอยวาร์ปแล้วพูดออกมาอย่างชัดเจน ถ้างั้นก็ไปกันเถอะ พวกดาร์กเอลฟ์ได้ผ่านไปแล้ว ลิงพยักหน้าแล้วเดินหน้าต่อไปกับเซลีน เมื่อผ่านป่ามาได้ พวกเขาได้ผ่านเงาในทางเดินแห่งความจริงไปอย่างเร่งรีบ จากนั้นไปอีกประมาณ30หลา ก่อนที่พวกเขาจะเลี้ยวซ้าย และพวกเขาก็ได้มาถึงหอคอย หอคอยวาร์ปนั้นต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อสร้างมัน มันมีขนาดเล็กและสามารถส่งวัตถุต่างๆทางกายภาพได้เพียงแค่ไม่เกิน6ไมล์ แม้ว่าหอคอยดังกล่าวจะต้องใช้เงินกว่า 10,000 ทองเพื่อสร้างมัน ซึ่งนับเป็นภาษีครึ่งหนึ่งที่เมืองแกสโตนรวบรวมได้ในแต่ละปีก็ตาม สิ่งก่อสร้างนี้อาจจะมีราคาแพง แต่มันก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างมาก มันไม่ได้สร้างไว้เพื่อเป็นของสะสม แต่ค่อนข้างจะเป็นแหล่งข้อมูล มันสามารถส่งวัตถุดิบไปยังสถานที่ที่ไกลมากขึ้น แม้แต่สถานที่ที่ห่างไกลออกไปกว่า 300 ไมล์ มันจึงมีประโยชน์อย่างมากในแง่นี้ และเพราะเหตุนี้เองพวกดาร์กเอลฟ์ถึงให้ความสำคัญกับหอคอยวาร์ปแห่งนี้เช่นกัน ลิงเห็นดาร์กเอลฟ์นักรบแข็งแกร่ง3ตัวยืนอยู่หน้าหอคอย เขาต้องเผชิญหน้ากับพวกมัน พวกมันคอยป้องกันหอคอยวาร์ปจากอันตราย ถ้าลิงจำไม่ผิด ดาร์กเอลฟ์นักเวทจะมาถึงที่นี่ในอีกไม่นานนี้ ดาร์กเอลฟ์นักเวทจะใช้หอคอยวาร์ปเพื่อส่งรายงานกลับไปหากองทัพดาร์กเอลฟ์ที่อยู่ห่างจากที่นี่ไป30ไมล์ หนึ่งในนักรบ3ตัวนั้นได้ถือโล่ที่เต็มไปด้วยอักษรเวทมนต์อยู่ นักรบตัวนั้นห่อหุ้มตัวมันทั้งตัวด้วยเกราะต่อต้านเวทมนต์ ตั้งแต่หัวจรดเท้า และไม่มีแม้แต่จะเปิดเผยใบหน้าของมันให้เห็น ลิงเพ่งตามอง เขารู้จักนักรบตัวนี้ ในช่วงชีวิตสุดท้ายบนโลกของเขา เขาเคยพบนักรบตัวนี้ในช่วงที่เขาทำภารกิจหลบหนี นักรบตัวนี้ชื่อว่าจิล มันเป็นผู้บัญชาการของหน่วยรบโจมตีที่สถาบันเวทมนต์ นักรบเลเวล3ที่มาพร้อมกับกลิ่นอายการต่อสู้ มันรู้จักทักษะการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ผนวกกับเกราะต่อต้านเวทมนต์ทั้งตัว มันจึงสามารถเพิกเฉยต่อเวทมนต์โจมตีที่เลเวลน้อยกว่า3ทุกชนิดได้อย่างสมบูรณ์ ในเกม เขารู้จักมันในฐานะนักฆ่าเมจ นักเวทเริ่มต้นทุกคนต่างก็หาหนทางที่จะหนีออกจากเมืองแกสโตน โดยหลีกเลี่ยงมันที่เหมือนกับภัยพิบัติ นักรบอีกสองตัวที่ขนาบข้างเป็นลูกน้องของมัน พวกมันทั้งคู่มีเลเวล2 แม้ว่าอุปกรณ์ของพวกมันจะไม่ดีเท่ากับจิล แต่คุณสมบัติป้องกันเวทมนต์ของมันก็ไม่ได้อ่อนแอเช่นกัน ตอนนี้ลิงก์มีค่าโอมนิอยู่ 18 และเหลือมานาอยู่ 7 การปะทะกับพวกดาร์กเอลฟ์นักรบที่แข็งแกร่งทั้ง 3 ตัวนั้นดูเหมือนจะว่าเป็นไปไม่ได้เลย แต่เขาไม่มีทางเลือก ลิงก์สูดหายใจเข้าไปเต็มปอด แล้วเขาก็ซื้อเวทเลเวล0มาเพิ่มอีก 2 อัน หลังจากนั้นเขาก็ใช้ค่าโอมนิไปอีก3 point เพื่อเพิ่มค่ามานาสูงสุดอีก 30 ตอนนี้เขามีค่ามานาสูงสุดคือ 61 และเหลือมานาที่ใช้ได้อยู่ 37 ส่วนในด้านความเร็วในการฟื้นฟูมานานั้น ก็ใช้เวลาสั้นลง แต่มันก็ยังไม่มีประโยชน์อะไรในตอนนี้ เขาเหลือค่าโอมนิอยู่ 13 หลังจากการทำการเตรียมตัวของเขา จากนั้นเขาก็หันไปหาเซรีน เพื่อบอกเป็นนัยให้เธอรู้ว่าเธอควรที่จะซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ต่อไป แล้วลิงก็เดินออกมาจากเงาด้วยตัวของเขาเอง ปล่อยให้แสงจันทร์สีเงินเผยให้เห็นรูปร่างของเขา ลิงที่จดจ่ออยู่กับการสังเกตฝ่ายตรงข้ามของเขา ไม่ได้สังเกตเลยว่าเซรีนเปิดปากของเธอออกมาเหมือนจะพูดอะไรสักอย่าง จากนั้นเธอก็หยุดตัวเอง สาวน้อยที่งดงามตัดสินใจที่จะกลับไปอยู่ในเงา ช่างเด็กโง่เถอะ เธอคิด ฉันจะช่วยเขาออกมาขณะที่สถานการณ์ดำเนินไปเรื่อยๆ ในตอนนั้นลิงเห็นเพียงแค่ฝ่ายตรงข้ามเขาเท่านั้น เขาโบกคทาของเขาเป็นการทักทาย เฮ้ พวกเอลฟ์ชั้นต่ำ พวกแกกำลังทำอะไรอยู่ เขาไม่ได้พูดออกมาดังนัก แต่พวกเอลฟ์ทั้งสามตัวก็ได้ยินสิ่งที่เขาพูดชัดเจน พวกมันหันหน้ามาพร้อมกัน สายตาแดงก่ำของพวกมันจ้องมองมาที่เขา ครับ แล้วก็จบลงแล้วนะครับ กับตอนล่าสุดของ Advent of the archmage พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ